สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขผูทุกคนนะครับ มื้อนี้เช่นเคยครับพรานขาวสิพาไปหามิม หามิมหาเพิงครับ หลังจากที่ว่า เหตุงานประจำ โดนบังคับเขากาเศร้ามาสามอาทิตย์เต็มๆครับบ่มีเวลาได้ออกหาออกล่าเลย มื้อนี้ได้หยุดงานครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องออก เดินเลาะป่าจักหน่อย ตอนนี้น้ำมิมน้ำผึ้งก็จะเข้าช่วงเดือนหาครับ หัวน้ำจะสวยงามเป็นยา หนาแรงครับ ไปครับจะพาไปหา หาบ่ยากนะครับ แถวบ้านแถว ปราจีน มันมีหลายครับ เดินนิดๆน้อยๆกับพ่อแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหา สถานที่ก็สวยครับ มื้อนี้ก็ลมเย็นดี บ่ฮ้อนปานใด มีแดดอ่อนๆแต่ก็ลมแห้ง ป่านี่ก็มาหาอยู่เลยครับ มาหาก็บ่พลาดจักเที่ยดอก เออเป็น ดงมิมดงผึ่งก็ว่าได้ครับป่าเนี่ย เดินบ่ไกลก็ต้องเจอครับ แถวๆนี่ นั่นครับ ว่าแล้ว พี่น้องครับ ว่าแล้วจะเจอครับ ว่าเราเดินบ่ไกลจะเจอครับ เดินแป๊บเดียวก็เจอครับทั้งนี้หาบ่ยากดอก เรื่องมิมเรื่องเพิง เห็นยังครับพี่น้อง ทางสวยดีอยู่ครับ แต่ก็ทรงหายเติบ เขาใกล้กับเพิ่น ตีปีกตี เสียงใส่เลยครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ แตกครั้งแล้วครับแป๊บเดียว อยากเจอเขาครับ ก่อนอื่นเลยก็หายาหญ้าแห้งครับ หญ้าแห้งจุดเป็นไฟ จุดไฟแบบนี้ครับ จุดเราต้องรอให้มันเป็นควันกันครับเขาไม่ได้ใส่ไฟเอามัน เดี๋ยวมันตายรอเป็นควันครับ แล้วแต่คนที่ถนัดครับใส่หญ้าใส่กาบมะพร้าว ใส่บวบ ได้เหมือนครับ บางคนเขาเจ้าเขาก็บ่ใส่หยัง ไฟก็บ่ใส่ ยางเอาซื่อๆ แต่มื้อนี้ สิพาเอาแบบปลอดภัยปลอดภัยครับ ใต้ควันแบบนี้ครับ หญ้าแห้งมาแล้วครับ ใบไม้แห้งห่อเพิ่นจักหน่อย จุดอยู่ลมดีครับยืนอยู่เหนือลมอยู่ไกลๆลมก็พัดไปหา ควันดีขนาดครับ ควันพอปันสิไปเอาเพิงเลย พอกันครับ ไฟลุกแห้งโพด ต้องดับ มันสิไหม้ที่เขาครับ อันตราย ดับเลยครับ ลมมันแห้ง แล้วสะเก็ดไฟลนไหม้ที่เขา ลำบากครับ ได้บุคุมเสีย พอเป็นโดนควันหน่อยนึงเพิ่นกันนี่แล้วครับ ไป สิพาจัดครับ เบิ่งจังหัวน้ำสวยป่ะครับ น้ำมิ่มน้ำหวานเดือนหา แถบนี้เจอ อยู่ ท้ายๆนิคมโรจนะปราจีนบุรีสองครับ อยู่ใกล้ๆนิคม แต่มิ่มแต่เผิงหัวน้ำจะดี ที่ตีตีมา ไปเขตตะแก้วหลายคือกันแต่น้ำดีสู่ทั้งนี้บ่ได้ครับ ทั้งนี้น้ำจะเหนียวข้นมากๆบีบในน้ำแทบบ่ไหล เป็นไงครับ ให้เบิ่งจะจะหัวน้ำ สวยงามขนาดครับ อยากจะให้นะครับ มิมฮังนี่ เหมือนจะ มีคนมากวนหรือเปล่า ถูกแม่นี่แม่บินปุ๊บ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 ไปครับ นี่ครับผม หัวน้ำเพิ่น ดีขนาดครับ สวยครับสวย ให้เบิ้งน้ำหวานเพิ่นครับ ให้เบิ้งเจ้าจ๋าแล้วพี่น้อง ให้เบิ้งเจ้าจ๋าพี่น้องน้ำหวานเพิ่น สวยมากๆครับ นี่ครับเนี่ยครับ นี่พี่น้อง น้ำดีครับ น้ำเพิงน้ำมิ่มเดือนหา น้ำเต็มครับ เต็มเปี้ย เต็มทุกตา
Oh, mapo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  mbona umeshalala? Mm, wanaona haya nafsi yangu isha sha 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 pagawa mm, na.